กำปั๊บเนี่ยเหลวโจ๊กเลยนะฮะ เอาลูกตุ้มวางเสาเข็มท่อนแรกเนี่ยไหลเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วยังไม่พอ ปรากฏว่ารอยต่อเข็มก็ยังอยู่ในดินประเภทนั้นพอมาต่อเข็มต้นถัดไปดินก็เกิด soil displacement ก็ดัน นะครับดันให้รอยต่อเพเยอ นะครับซึ่งเคยมีการทดสอบเสาเข็ม pilot test แล้วไม่ผ่าน นะครับจากการที่ รอยต่อเข็มเนี่ยมีปัญหาต้องมา redrive นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ข้อมูลดินกับเข็มเจาะบ้าง ปลายเสาเข็มเจาะควรวางอยู่ชั้นดินที่มีค่า เอส พี ที สูงเหมือนกันครับ ชั้นดินมีความหนาไม่น้อยกว่าห้า ห้าเท่าเส้นผ่าศูนย์กลางเข็มหรือความกว้างเข็ม และอย่าลืมใต้ดินชั้นนั้นไม่ควรเป็นดินอ่อนแบบเดียวกันครับ พื้นฐานในการพิจารณาเหมือนกันนะครับ หากเลือกใช้เข็มเจาะระวังนะครับเนี่ยเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับอยู่ในชั้นทรายเพราะน้ำใต้ดินจะไหลดันเข้าหลุมเจาะผ่านชั้นทราย เอาละครับกรณีที่ต้องการวางปลายเข็มในชั้นทรายควรใช้ระบบ wet process ดีไหมครับเข็มเจาะสามขาก็ทำได้ ครับจริงๆผมมีรูปเรื่องพวกนี้ให้ดูนะเข็มเจาะ diameter สามสิบห้าเซนก็ทำได้นะครับ นะครับ การทำเข็มเจาะผ่านชั้น silty sand ที่มีปริมาณดินละเอียดปนอยู่ไม่มากและระดับน้ำใต้ดินอยู่สูง มีโอกาสที่น้ำจะไหลเข้ารูเจาะได้มากเป็นปัญหาสำหรับการทำเข็มเจาะ silty sand หรือ clean sand ด้วย clean sand นี่แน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 ่น้ำทะลักถ้าใครเคยทำเข็มเจาะจะพบปัญหาอยู่อย่างหนึ่งว่าเมื่อใดก็ตามที่เจาะแล้วเจอน้ำทะลักเร็ว เวลาเทคอนกรีตรีบเทกะจะปลักน้ำ ถอน casing ปั๊บเหล็กติด แล้วก็ไปคิดว่าเหล็กเนี่ยมันติดข้างปลอกเพราะมันไปเกี่ยว casing จริงๆไม่ใช่เป็นเพราะ mortar มันไปเกาะอยู่ข้างปลอก นะครับทำให้เหล็กติดขึ้นมาทำเท่าไหร่ก็ไม่หลุดบางทีช้าเกินไป แข็งถอนไม่ทั้งยวงต้องมาผ่าถึงได้เห็นนะครับอันนี้เป็น เรื่องที่ต้องอ ดูนะครับตัวอย่างการพิจารณาผลสำรวจดิน แล้วก็ summary of test result มาประกอบด้วยนะครับ ไม่ได้เขียนคำแปลให้ถูกนะครับอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการอย่างเงี้ย นะครับเห็นไหมครับ นี่ไงฮะเขาทำเสาเข็มตอกลงไปจนถึงยี่สิบหกเมตร ยี่สิบหกเมตรนะครับสร้างอาคารห้าชั้น รอยต่อเข็มอยู่ที่สิบสามเมตรครับสิบสามเมตรอยู่ตรงนี้ครับ นะครับถ้าเทียบกับข้างบน water content มากกว่า liquid limit นี่ liquid limit เห็นไหม รอยต่ออยู่ตรงนี้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นเข็มตอกที่มีรอยต่ออยู่สิบสามเมตรแน่ๆแต่หน้าตัดจำไม่ได้ เขาต้องการทดสอบน้ำหนักบรรทุกเสาเข็มห้าสิบตัน Safety Factor สองจุดห้า เท่าคือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตันจะต้องทำการ test load ไปถึง การทดสอบด้วย Static Load Test จะต้องขึ้นน้ำหนักบรรทุกวางน้ำหนักบรรทุกทีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นขึ้นทีละ สิบสองจุดห้า ตัน ปรากฏว่าที่นี่เนี่ยเสาเข็มทดสอบขึ้นไปได้ยี่สิบห้าตัน fail เลยซึ่งเป็นไปไม่ได้ นะครับจากการคำนวณเป็นไปไม่ได้ก็แสดงว่ารอยต่อเข็มเพเยอ สุดท้ายต้องมีการเอาปั้นจันกลับมาตอกซ้ำแล้วทดสอบที่เดิมนะครับผ่าน นะครับมันลงเป็นเส้นเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับ ดินพวกนี้เกิด heave ได้โดยง่ายเวลาขุดดิน H E A V E heave คืออืดขึ้นมาขณะขุดดิน ขุดไปสามเมตร หยุดไปชั่วโมงกลับมาเหลือสองเมตรห้าสิบเนี่ย เคยมีมาแล้วนะครับแถวบางปะกง ดินแถวตอนนี้อยู่แถวศรีนครินทร์ในในรูปนี้นะครับแถวรังสิตครับ แถวรังสิต ดินข้างบนเป็น soft to medium stiff clay นะครับเออผมผมลืมอธิบายไปนิดนึงครับว่า กรณีอย่างเงี้ยถ้าจะใช้เข็มเจาะ เข็มเจาะเนี่ยท่านมองแค่นี้ท่านทราบแล้วเนี่ย very soft to soft clay เนี่ยอย่างน้อยท่านต้องลง casing ยาวลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับจิกลงมาในดินเหนียวแข็ง อย่างน้อยห้าสิบเซนท่านถึงจะทำเข็มเจาะได้ และเข็มเจาะระบบแห้งก็คือปลายเข็มต้องอยู่บนดินเหนียวแข็ง นะครับถ้าอยู่ทรายเมื่อไหร่น้ำทะลักท่านใช้ wet process ดีกว่าสามขาก็ทำได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะ เป็นวิธีดูนะครับเอาละทีนี้มาดูแถวรังสิตบ้างข้างบนเป็นอะไรครับ soft to medium stiff clay แต่ water content ใกล้ liquid limit ท่านดูสิครับ เห็นไหมฮะเหลวเลย ปรากฏว่างานนั้นเนี่ยเขาต้องการสร้าง ฐานรับเครื่องจักร นะครับต้องการสร้างฐานรับเครื่องจักรแต่ปรากฏว่าติดหลังคาเข็มตอกเนี่ยเข้าไม่ได้ ดังนั้นต้องใช้เข็มเจาะ มองปั๊บก็รู้เลยว่า casing อย่างน้อยต้องลงทะลุมานี่แน่ๆฟืดลงมาแน่ๆพอท่านมองอย่างนี้ท่านรู้ว่าเข็มท่านต้องลง casing มาถึงตรงนี้แน่ๆลงมาเลยฮะลงมาเลยลงมาถึงข้างล่างแต่ปรากฏว่าข้างล่างก็เป็น silty sand อีกเห็นไหมฮะ ถ้าปลายเข็มจิกกันไปใน silty sand แล้วขุดเจาะเลย ลงไปถึง silty sand น้ำก็ทะลักแน่นอน ถ้าท่านขุดไม่เลยปลาย casing น้ำกะว่าน้ำไม่ทะลักแต่เวลาท่านเทคอนกรีตถอนขึ้นมาข้างล่างก็มีจุกก๊อกติดอยู่ ถอนก็ทั้งยวงขึ้นมาถ้าถอนไหวอาจจะถอนไม่ไหวด้วยซ้ำงานนี้มองปั๊บเข็มตอกเข้าไม่ได้เพราะจะใช้เข็มเจาะก็บอกได้เลยทันทีต้องเป็นเข็ม wet process เขาต้องการเจาะไปที่สิบแปดเมตร สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอยู่ตรงนี้ครับสิบแปดเมตร wet process แน่นอนเข็ม diameter หกสิบเซน แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ เขาทำทั้งหมดยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต้น นะครับต้องเป็น wet process หมดในตอนนั้นน่าจะตรงกับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้าแถวๆนั้นนะฮะนานแล้ว นะครับ อ่าโอเคนะครับเนี่ยก็ให้ท่านดูอย่างน้อยที่สุดท่านพอและเวลาท่านลง casing รู้ว่าท่านเข็มเจาะนะสมมติลง casing เข็มเจาะ บอกได้เลยว่า seismic test พอเคาะปั๊มมันก็จะมากระตุกตรงที่ปลาย casing ให้เห็นหนึ่งครั้งแน่ๆแล้วมันก็จะไปกระตุกที่ปลาย เข็มด้วยถ้าปลายเข็มเป็นระบบที่ทำให้ทรายไม่ฟุ้งนะนั่นก็คือพอใส่ bentonite มาไปกระดกปลายเข็มด้วยปึ๊ก นะครับให้เห็นนะครับ อ่าอาคารสิบห้าชั้นที่บุรีรัมย์นะครับ อันนี้ก็เป็นอาคารสูงสิบห้าชั้นที่ มีการขุดเจาะดินปรากฏว่าโอ้โหเจอแต่หิน นะครับต้องใช้เครื่องเจาะหินเพราะฉะนั้นต้องมีการ classify เป็น อาร์ คิว ดี นะครับดู Rock Quality Designation ของเขาอะนะฮะว่า คุณภาพหินเป็นยังไง สร้างอาคารสิบห้าชั้น ถ้าใช้เข็มเจาะก็ต้องระวังฝุ่นของเข็มเจาะเวลาเจาะปั๊บแล้วก็เกิดเป็นฝุ่นหินอยู่ข้างๆเทคอนกรีตไปไปทับบน compressible layer กลายเป็นว่าเทคอนกรีตเสร็จปั๊บปลายเข็มไม่รับแรงทั้งที่ปลายเข็มเป็น end bearing ที่ดีมากเป็นหิน งานนี้มีเจาะอยู่สี่ต้นเออสี่จุดนะครับเรื่องของ เนี่ยอย่างเงี้ย เป็นหินนะครับข้างล่างเป็นหินเลย weather rock นะครับ แต่คุณจะลงไปมากกว่านั้น เพราะเป็นหินผุ อีกตัวอย่างหนึ่งคือที่เชียงใหม่นะครับที่เชียงใหม่เนี่ยมีการ สร้างอาคาร สี่ห้า ชั้นนะครับแต่ดินเนี่ยเป็นสภาพเป็นชั้นชั้นชั้นเราจะเห็นว่าช่วงบนเนี่ยเป็นดินเหนียวแข็ง ที่นี่เขาต้องการให้ใช้เข็มเจาะเพราะมันสะเทือนข้างเคียงไม่ได้ นะครับเขาก็เลยบอกว่าเป็นเข็มเจาะเพราะเป็นเข็มเจาะเรามองโอ้โห strip to very stiff clay นี่แทบจะไม่ต้องลง casing เลยแต่ก็ต้องลงเป็น guide hole เข็มเจาะ diameter หกสิบเซนเขาต้องการลงมาที่สิบเอ็ดเมตรห้าสิบอยู่แถวนี้ นะครับแถวนี้แต่ปรากฏว่ามันมันอยู่ใน dense sand เออ silty sand เห็นไหมครับ dense silty coarse sand งานนี้ก็ wet process นะครับเห็นได้ชัดว่าเป็นอย่างนั้น นะครับแต่ว่าลง casing เนี่ย ลงยาวตลอดมาถึงตรงนี้เลยถามว่ามันจะเจาะ dry ได้ไหมไม่ได้ ตราบใดก็ตามที่ปลาย casing หมายถึงปลอกเหล็กของเข็มเจาะไม่ทะลุดินแข็งเนี่ย ไม่มีทางที่จะเจาะ dry ได้ นะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็น wet แล้วก็ wet จริงๆครับงานนี้นะครับ อีกนิดเดียวครับจะจบละนะครับ อ่าที่สงขลานะครับก็มีการทำอาคารเก้าชั้นเห็นไม่เคยไปดูนะครับดูแค่ soil boring ก็รู้ว่าเขาต้องการวางปลายเข็มไว้ที่ชั้นนี้เห็นไหมฮะ ชั้นนี้ ค่า เอส พี ที มันสูง แต่ปรากฏว่ามัน drop ลงมานะครับเห็นไหมฮะ drop ลงมา ดังนั้น จึงควร ขยับลงมาอยู่ข้างล่างมาอยู่ตรงแถวนี้มากกว่าที่จะไปอยู่ด้านบนด้านบน แต่ยังไงก็แล้วแต่ ถ้าขยับลงมาแล้วไม่ได้อยู่ในชั้น clay ก็ควรที่จะลงไปอยู่ชั้นทรายเพราะฉะนั้นแน่นอนลงมาอีกชั้นหนึ่ง หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับเพราะอะไรครับเพราะชั้นดินเหนียวถ้าไปอยู่แค่ชั้นดินเหนียวบางๆไม่คุ้ม กับการที่ ส่งเข็มยาวไปขนาดนั้น เอาปลายเข็มหยั่งลงไปถึงข้างล่างเลยงานนี้ใช้ประมาณยี่สิบเอ็ดเมตรได้มั้งนะครับ ก็ไปอยู่ในชั้นทรายในชั้นนี้ แต่เป็น silty sand เห็นไหมครับก็บอกได้เลยว่าเจาะก็เจอน้ำเข็มเจาะสามขาทำด้วย wet process อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค นะครับเอาที่พิษณุโลกครับก็น่าจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เห็น ต้องการสร้างอาคารเก้าชั้นนะครับ แต่ปรากฏว่าที่พิษณุโลกเนี่ยเราพบเลยนะครับว่า สภาพดินเนี่ยมีความแข็งมากในช่วง สาม สี่ สอง สาม เมตรบน แทบจะทำเป็นฐานแผ่ได้เลย นะครับแต่ผู้ออกแบบก็กังวล แต่นี้พอกังวลปั๊บเนื่องจากอาคารสูงเก้าชั้น stress bolt ของตัวอาคารก็ลงลึกเพราะฉะนั้นคำถามคือจะเอาปลายเข็มไว้ไหน คำตอบคือไว้แถวนี้ถูกไหมครับ เพราะอะไร ดินข้างล่างเป็น silty sand แต่เขาใช้เข็มตอกครับ มันไม่ห่วงห่วงอย่างเดียวคือเรื่องอะไรรู้ไหมครับ ตอกไม่ลงที่ช่วงบนเพราะปลา เกือบหกสิบโล per foot แต่ก็แนะนำไปครับบอกว่า ขอเอาปลายเข็มไปที่ชั้นข้างล่าง ผู้ออกแบบท่านก็เป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ที่เคารพท่านมากนะครับ ท่านก็บอกอืมไม่น่าเป็นไปได้แต่สุดท้ายท่านก็ไปเอาแบ็คโฮขุดครับ ท่านไปเอาแบ็คโฮขุดด้านบนแล้วลองเอาปั้นจั่นมาตั้ง แล้วลองตอกโอ้โหมันก็ไหลเลยครับแล้วมาหยุดแถวๆย่านนี้นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราบอกได้เลยว่าจาก boring log เนี่ยมันจะทำให้เรามองเห็นภาพ นะครับ มีรายละเอียดเรื่องพวกนี้ที่ทำให้ท่านสามารถพิจารณาได้นะครับแล้วปลายเข็มอยู่ทราย เอส พี ที ตั้งสี่สิบโลโอ้โหสบายนะครับแล้วลึกข้างบนเป็นดินเหนียวเยอะด้วย friction มาก นะครับเวลาเคาะทำ dynamic load test เราจะพบเลยถ้า friction เยอะเนี่ยเส้นกราฟสองเส้นที่มันเป็นเส้นประกับเส้นทึบเนี่ยที่ท่านเคยเห็นอยู่บ่อยๆมันจะห่างกันเยอะนะตรงนี้ไม่มีโอกาสพูดในวันนี้นะครับขอเอาเพียงไว้แค่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างใช่ไหม แต่แค่ สองสาม ชั้นจะทำ shallow foundation หรือจะทำเข็มสั้นสี่เมตรห้าเมตรก็ไม่ได้เป็นประเด็น แต่นี่เป็นอาคารสูงตั้งเก้าชั้น เขาก็เลย นะครับอาจารย์ท่านก็เลยเป็นห่วง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ ผสมระหว่างทฤษฎีกับปฏิบัติครับ นำมาผสมกับ สิ่งที่เราเคยแก้ปัญหาเคยเจอปัญหา นะครับงานแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ถ้าท่านตามไม่ทันเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะทำเป็น ฉาดเล็กๆสักหน่อยนะครับให้ดูแบบง่ายๆสัก สามสี่ แผ่น นะครับเผื่อที่จะสามารถที่จะให้ท่านเนี่ยเปิดดูเพราะบางท่านไม่ต้องลง detail ขนาดนี้ แต่ไหนๆพูดแล้วก็อยากให้ท่านได้เห็นว่า ไอ้แต่ละตัวนี่มันมาอย่างไง ท่านจะเห็นว่าช่วงที่เราปวดหัวมากที่สุดคือเรื่องเรื่องทำความเข้าใจเรื่อง symbol นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อการมองว่าการจะเอาปลายเข็มไว้ตรงนี้ไว้ไม่ได้เพราะอะไร ทำไมจะต้องลง casing ขนาดนี้ นะครับกับเรื่องปัญหาของการแก้ไขปัญหาเสาเข็มเจาะระบบแห้งที่เจอ เจาะเจอทรายมีน้ำเนี่ยมีวิธีแก้อยู่สามวิธีซึ่งวันนี้ยังไม่มีเวลาพูดถึงนะครับมีโอกาสเดี๋ยวจะได้เขียนหรือได้มีมาบรรยายเพิ่มในส่วนนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกท่านได้กรุณานั่ง ดูและฟังมาโดยตลอดนะครับ อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับแต่ถ้ามีอะไรถ้ามีช่องทางใดที่มีปัญหาแล้วพอจะติดต่อกันได้ก็ผมก็ยินดีนะครับก็ มี เรื่องเล่าสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับอย่างนั้น ขอลาเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านอย่างมากนะครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ